นี่เป็นภาพไก่พื้นบ้านที่เน้นปล่อยเลี้ยงตามแบบธรรมชาติ ที่ชาวบ้านขี้เหล็กตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามรายนี้ ได้ทำการเลี้ยงไว้ตามทุ่งนา โดยโรงเรือนที่ให้ไก่อาศัยหลับนอน หลบแดดหลบฝน ก็ใช้คอกวัวแบบง่ายๆ และตอนเช้าก็ให้ไก่นั้นหากินเองตามธรรมชาติแบบอิสระได้คุ้ยเขี่ยกินสัตว์เล็กๆ ตามคอกวัว และก็เดินหากินใบหญ้า ส่งผลให้ไก่เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดี ชาวบ้านรายนี้บอกว่าตนเองเลี้ยงไก่พื้นบ้านมาหลายปีแล้ว แรกๆจากการเลี้ยงเพียงไม่กี่ตัวปัจจุบันมีไก่พื้นบ้านทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกไก่จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัว ส่วนการฟักไข่ก็นำตะกร้ากล่องกระดาษรองด้วยฟางข้าวทำรังไว้สำหรับให้แม่ไก่ได้ฟักไข่ตามคอกวัว และหลังจากที่ไก่ฟักออกก็ทำการปล่อยให้หากินตามธรรมชาติ ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงก็คือข้าวเปลือกและก็ข้าวสารให้กินวันละครั้งก็พอ จากนั้นก็ให้หากินเองตามธรรมชาติ ส่งผลให้ไก่นั้นไม่เครียดและเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ดี สำหรับไก่ที่เลี้ยงไว้ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ขยายพันธุ์เลี้ยงต่อไป และนำไปจำหน่ายให้กับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในราคากิโลกรัมละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาท และเก็บไว้รับประทานในครัวเรือน แทนการซื้อไก่ตามท้องตลาดช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว แถมมีรายได้จากการจำหน่ายไก่พื้นบ้านได้เป็นอย่างดีครับ